นี่เป็นอาหารบางส่วนของเดือนกรกฎาคมบนเครื่องสายการบิน airasia เอามาให้ทุกคนดูเรียกน้ำย่อยกันเวลาขึ้นเครื่องเราจะได้สั่งบอกก่อนว่าดีงามจริงๆนี่เป็นข้าวต้มมัดใจก็ห่อใบตองมาด้วยเมนูนี้ทำถึงจริงๆเอามาอุ่นร้อนๆอุ้ยหอมใบกล้วย
โลก
ข้าวเหนียวก็นุ่มกล้วยจะเป็นกล้วยหอมทองและก็มีนูเทลล่าอ่ะกัดไปหนึ่งคำไม่พอคำที่สองไส้หัวสิบเต็มสิบร้อยอ่ะนี่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือบินเพื่อนๆเล่หน้าตาเปิดไฟมาปุ๊บกลิ่นหอมเตะจมูกเหมือนนั่งอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆเมนูนี้เจอเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือบินใครที่ชอบกินน้ำก๋วยเตี๋ยวเยอะๆอ่ะอันนี้ไม่ผิดหวังเยอะมากทุกคนให้เต็มอ่ะก่อนอื่นชิมลูกชิ้นก่อนนี่เป็นลูกชิ้นไก่และก็เนื้อไก่มีเส้นมีวุ้นร้อยต่อด้วยปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มน้ำลำไย ลำไยก็ให้มาเยอะมากทุกคนรสชาติก็ไม่ได้หวานเกินนะไม่ได้เซฟคอถึงขนาดนั้นอ่ะให้รุ่นเปิดเลยจุ๊บคำแรกอุ้ยร้อยมามาจิ้มลำไยกันแล้วลำไย